อ๋อผมคือคืนเนาะคนเต็มเรือแบบ อยู่สนามบินอยู่อย่างจักอย่างนี่คนหลายแท้หลายว่าเนาะ สถานีขนส่งเนาะอยู่ไทยมีฮอตลิฟต์เนาะ นี่ ก็คือบอนที่เราจะไปซื้อตั๋วเนาะอยู่ชั้นสามเทิงพุ่น คนหลายแบบนี้เลย แน่น แน่นสุดๆ ผู้ใดก็จะกลับบ้านเนาะโอ้บางคนก็บ่ได้นั่งอยู่ตังเริ่มเต็ม มานั่งตามนี่เลย ขึ้นรถเมล์แล้วไม่มีที่นั่ง หาเงินก่อน จ่ายค่ารถเมล์ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะนุ่นก็อยู่ที่สวนจตุจักรเนาะซึ่งตอนนี้คือนุ่นก็กะเกียมเครื่องพี่น้องนี่ กะกะเกียมเครื่องเนาะ จะกลับบ้านเนาะจะกลับบ้านรถพาพี่น้องเนาะเดินทางในการเดินทางของเฮาเนาะเฮาก็จะขึ้นรถเมล์ประจำทางไปฮอดอ่าหมอชิดฮอดหมอชิดแล้วก็นุ่นก็สิพาพี่น้องลองไปเบิ่งสถานีขนส่งหมอชิดเนาะซึ่งเป็นสถานีที่ขนส่งที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องก็คือ อ่าบางคนอาจจะรู้จักแล้วก็เห็นแล้วคนที่ยังอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าสำหรับนุ่นเนาะที่แบบว่าเฮาอยู่บ้านนอกเข้ามาคือเฮามาเห็นก็คือแบบ ใหญ่สุดๆเลยแต่ว่านุ่นจะบ่ให้ตัวเองเห็นคนเดียวเนาะจะให้หลายๆคนได้เห็นเพราะว่าบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดเขาเจ้าก็บ่ได้เข้ามาในกรุงเทพค่ะเฮาก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเดียวในการเดินทางของเฮาเนาะนุ่นก็จะขึ้นรถเมล์ประจำทางของเฮาเนาะนี่รถเมล์เดี๋ยวเฮาก็จะท่ารถเมล์ก่อนว่ารถเมล์จีมาฮอดแล้วก็เฮาก็จี ได้ขึ้นเนาะ ตอนนี้เฮาก็ออกมายืนท่ารถเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ฮอดคันนึงแต่ว่ายังบ่ อันได้เกี่ยมเครื่องมาอยู่มาหยาอยู่เพราะว่าจับตุกน้ำเลย เดี๋ยวจะมาฮอดแล้วเนาะบุญนึงเฮาก็ยืนท่าอยู่นี่เนาะ นี่ข้างหน้าเฮาก็จะมีสะพานข้าม ไปอ่า ขึ้นรถไฟแล้วก็ลงมาก็จะมา มาท่ารถอยู่นี่เนาะทางเทิงก็จะเป็นรางรถไฟเนาะพี่น้องนี่ นี่เนาะคนที่มาท่ารถประจำทางนี่หลายหลายคนตั้งแต่พุ่นเนาะ ทางพี่เนาะจนสุดทางพี่ดิ นั่งก็เต็ม คือมายืนเนาะ โอ้โห ขึ้นไปแล้ว
เอาตาพี่หอเดินไปนั่งเลยลูกพี่หอตาไม่ดีเนี่ย ไปเลยจ้าเดินในตามเลยจ้าเดินในตามเลย
นี่ขึ้นรถเมล์แล้วไม่มีที่นั่ง หาเงินก่อน จ่ายค่ารถเมล์ หนึ่งร้อยบาท ยืนเอาเนาะ เพราะว่าที่นั่งยังมีอยู่ยังว่างอยู่เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังก็ได้ไป ให้คนเก็บเงินออกมาก่อน
ฮัลโหลว่าอย่างไร ไม่ของพี่แต่ว่าไอ้บุ๊กมันจะเอาอ่ะให้ไปมันก็เลยเอาไปแช่ไว้ ใช่มันมันจะเอาไงพี่ก็เลยให้มัน เพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่
โอ้ ตอนนี้คือ เฮากับลงรถเมล์มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือเส้นทางมันโอ้ พุ่น เลี้ยวสุดลูกหูลูกตาเลยนะพี่น้อง ความเส้นทางกว้างเนาะ กว้างสุดๆเลยแต่ว่าบอนปกติหันคนจะไปจอดอยู่หลังรถเมล์พุ่นคนจอดให้เฮาแต่ว่า มื้อนี้หันเพิ่งมาจอดทางหน้าเลยเนาะทาง หน้านี่ก็จะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารเนาะกรุงเทพ ก็คือเป็น ผู้ อาคารบักหลังบักใหญ่เนาะพี่น้อง ตอนนั้นหันเฮามาฮอดเนี่ยเฮาบ่เห็นได้อาคารนี่บ่เห็นเพราะว่ามืด หากก็มาเห็นมื้อนี้ เดี๋ยวนุ่นกะซีได้ห้ามกระเป๋านี่ข้ามสะพานนี่แหละไปทางพุ่น เพราะว่าถนนนี่เพิ่นบ่ให้ข้ามเด้ไป เนาะ ข้ามสะพาน สูงมาก หมดสภาพ นี่พี่น้อง มันข้ามสะพาน ข้างล่างมันรถ ข้างกลางต้นไม้ทางฝั่งคุณรถโอ้โห คักสุดๆเลย ฝั่งนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยว้าวดอกไม้งามเนาะ โอ้ เป็นบุญตาเนาะมาเห็นกรุงเทพ ในยามแจ้ง สุดๆเลยใหญ่ โอ้ เนาะสถานีขนส่งเขา ปั่น อีกอย่างจังอย่างนี่พี่น้องเบื้องข้างหน้าคุณ วู้ บักใหญ่ดิ ไกลแท้ใหญ่วะ เหนื่อยพอสมควรโอ้ทางเข้าเป็นแล้วนั่นนี่ เด ทางน้อยๆ เฮ้ย อืม โอ้ นี่เนาะ นี่บริษัทขนส่งจำกัดสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ นี่จตุจักรวะนั่น โอ้โห ว้าวใหญ่แท้ใหญ่วะ โอ้โหโอ้โห โอ้ อ๋อนี่ เดี๋ยวตอนนี้เนาะเราก็สิพากันเข้าไปในสถานี ขนส่งแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เราจะได้ไปซื้อตั๋วน่าจะเป็นอยู่ในพุ่นแหละ หรือว่าชั้นสองอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน ทาง ผู้ ทานค่าออกค่าเข้า โอ้โหเรือบนนี่บ่แม่น นี่อันนี้บอนเพิ่นซื้อตั๋วอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจว่าซื้อไปไส เชียงใหม่ทางเหนือเนาะ เออ ไปเลย ทางเข้า โอ้โห เย็นช่ำ <laughs> ตรวจกระเป๋า เข้าไปเลยเหรอ โอเค นี่เขาไปนั่งอยู่แจนั้นเพราะว่ามีบทนั่ง โอ้ยเขานอน ไม่มีที่นั่งแล้ว นี่ก็มีกระเป๋า โอ้พี่น้องข้างในคือใหญ่แฮงเนาะ โอ้ใหญ่กว้างเลย สุดๆเลย เออบ่มีบ่นั่ง คือแบบสนามบินเลยอันนี้ คือสนามบินเลยความใหญ่ เดี๋ยวมาทางนี้ก็ นี่ มี ว้าว ผู้สมัครนั่งแบบนั้นเลย อ่ะตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ โอ้โหมีหอดอัน เซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไรก็แวะมาเนาะ โอ้ บันไดสำนักงาน โอ้มีลิฟต์น้ำ น่าจะไปฟังพุ่นเนาะ ว่า เห็นเขาเจ้าไปทางพุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งอันบอลเขาเจ้าซื้อตั๋วก่อน โอ้มีเซเว่นบักใหญ่ๆเนาะ อืม โอ้โหคนเต็มเลย ผู้โดยสารเยอะมากนี่ นี่เลย บอลเพิ่นซื้อตั๋วกลับบ้านเนาะแต่ละ นั้น โอ้มีแต่ละบริษัทมีหลายบริษัทอยู่เนาะ โอ้คนเต็มกด อ๋อผมคือคืนเนาะคนเต็มเรือแบบ อยู่สนามบินอยู่อย่างจักอย่างนี่คนหลายแท้หลายวาเนาะ คือ คนหลายแบบนี้ก็คือแบบ คนแบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าแบบ คนที่แบบ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่เนาะก็แต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ โอ้บางคนก็บ่ได้นั่งอยู่ตังเด้อมันเต็ม มานั่งตามนี่เลย นี่ โอ้เนาะคิวรถเขาคือใหญ่ใช่ปะ นี่เนาะชั้นหนึ่งก็คือคนหลายแบบนี้เลย แน่น แน่นสุดๆ ผู้ใดก็จะกลับบ้านเนาะ คือผู้ใดกลับก็มีผู้ใดมาก็มีเต็มเลย แต่ว่ายอมรับเลยประเทศไทยนี่กว้างที่สุดเลยนุ่นว่า ก็คือคนหลายแฮงเนาะ นี่ ที่เราเห็นนี่แหละ ไปทางใดก็คือคนลากกระเป๋ากระเป๋าจนที่นั่งบ่มีเนาะ บางคนก็นั่งตามนั้นเลย แบบนี้ โอ้ โอ้วันนี้กระเป๋าล้วนๆจุดนั้นเลย โอ้ อันทางนั้นเนาะนุ่นซอกเบิ่งแล้วคือว่าบ่เห็นอันบ่อนขายตั๋วเด้ อ่า สายอีสานชั้นสามโอ้เราต้องได้ขึ้นลิฟต์เนาะ ขึ้นลิฟต์ขึ้นไป ชั้นสาม โอ้ สถานีขนส่งเนาะอยู่ไทยมีฮอตลิฟต์เนาะ นี่ ก็คือบอนที่เราจะไปซื้อตั๋วเนาะอยู่ชั้นสามเทิงพุ่น โอ้ ก็เลย
เดี๋ยวเราจะไว ไวมาก
อ๋อ
ไปพี่แยกย้ายหาซื้อตั๋วเดี๋ยวหากินข้าวด้วยกันพี่
โอ้ ชั้นสามภาคอีสาน
ช่องสามสิบสี่ครับ
โอ้โห ไปข้างหน้าเหรอ
น้องไปไหนกันน้อง ไปจังหวัดไหนครับ
เดี๋ยวดูเองค่ะ นี่ นี่เนาะพี่น้องเขาก็ มายางเลาะ อ๋อมีเซเว่นมี สามอันนี้อยู่ชั้นสามเนาะถ้าพี่เราอยู่ชั้นหนึ่งเนาะบ่แน่ใจว่าชั้นสองเป็นภาคใดเนาะแต่ว่าชั้นสามนี่ก็คนขายตั๋วก็คือแบบโห ซ้ำสิซ้ำสิเดินทางเพราะว่ามีรถหลายนี่ ที่จำหน่ายตั๋วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ๋อ ทางอัน อันนี้เดินทางไปทางภาคเหนือเนาะภาคเหนือก็น่าจะเชียงใหม่เชียงรายพุ่นแหละเนาะ แต่ตอนนั้นคือเฮามาซื้อก็เฮาซื้อห้อมดึกเนาะเฮาก็มาซื้ออยู่ชั้นสามนี่เลย นี่ โอ้โห มา ประชาสัมพันธ์
อีสาน อีสวัสดี
สวัสดีอีสานสุรินทร์ <laughs> นี่ทางภาคอีสานคือเขาเจ้าจะ อ่าเดินทางก็จะมาซื้ออยู่เทิงนี่เลยเนาะแต่ว่า ไปทางเหนือทางหยังก็มาซื้ออยู่เทิงนี่คือกันแต่ว่าอยู่อยู่ อยู่ชั้นหนึ่งก็คือว่าเห็นเขาขายคือกันน่าจะเป็นเอ่อคนละบริษัทหรือว่าผู้ใดได้ขายได้เปอร์เซ็นต์หลายประมาณนี้บ่เนาะคันบ่ซั่นเขาเจ้าคือจะบ่แยกอันญาติลูกค้ากันประมาณว่าเฮามานี่ผู้ใดก็ถามแบบว่าอยากให้ไปซื้อตั๋วอยู่บ่นั้นบริษัทอันนี้อันนั้นหั่นน่ะแต่ว่า นุ่นยังบ่ได้ซื้อเทื่อเพราะว่าเฮายังบ่ฮู้ว่ารถสิออกไปจักโมง ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่า มีคนโดยสารหลายน้อยปานใดเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมา ทางเทิงแล้ว คนก็หลายเนาะ คนที่มาท่าจะขึ้นรถกลับทางภาคอีสานเนาะทางเทิงนี่แหละพี่น้อง นี่ จะมี ตู้แต่ละบริษัทที่เพิ่นขายแบบนี้เลยอู้คือหลายแท้ฝั่งพุ่นก็มีเนาะฝั่งนี้ก็มี นี่แบบนี้เลย โอ้ เฮาจนเลือกบ่ได้เลยว่าจะซื้อกับบริษัทใดดี เพราะว่าหลายแฮง นี่ เฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะมาเบิ่งลาดลาวว่าเฮาจะกลับรถคันใด เพราะว่าตอนเฮามาเฮาก็ขึ้นรถคันที่แบบ อ่ามันก็มันก็ดีหั้นแหละ บ่แม่นว่าบ่ดีเนาะคันใดก็ดีแต่ว่า เฮาต้องขึ้นรถที่มันแบบมันมีห้องน้ำหั้นน่ะนี่ มีห้องน้ำเวลาปวดเบาปวดหยังเนาะเวลาเดินทางก็จะสะดวก ให้แก่ตัวเอง นี่แต่ละ บ่อนก็คนจะแน่นแบบนี้แต่ว่าอันนี้ภาคอีสานบ่ค่อยหลายปานใดเนาะทางใต้คือคนหลายแฮง อืม คนขายตั๋วก็เต็มแท้เต็มว่าเนาะบ่รู้เลยสิไปทางใดบัดนี้ นี่แน่นแบบนี้เลยคนน่ะ แถวนี้น่าจะเป็นอุดรหนองคายเนาะแถวนุ่นมักมานั่งตอนนั้น นี่ โอ้คนเยอะขนาดนี้เลย เยอะมาก นี่มีลิฟต์ลงไปข้างล่างด้วยนี่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอัน โอ้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ จุดฝากของก็มีดี สมมุติว่าเฮามาเนาะเฮาบ่อยาก ติวเครื่องมันหลายสิมาฝากอยู่บนนี้ได้เลย ฝากเครื่องฝากของ อยู่นี่เลยอันนี้เป็น ศูนย์อาหารเนาะทางออก ชานชาลาเนาะ วันกินข้าว อืมก็คือเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นก็ได้เดินทางมาฮอดที่ สถานีขนส่งเนาะ
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารแต่ว่าแบบใหญ่
สำหรับการเดินทางขาออกผู้โดยสารสามารถใช้บริการที่ชานชาลาขาออกได้ตามปกติ
ใหญ่เนาะพี่น้องบ่ให้บานเลยก็มีสามสี่ชั้นห้าชั้นบ่รู้บ่รู้
โดยรถโดยสารจะออกตรงตามเวลาที่ระบุในตั๋วโดยสารจึงขอให้ท่านผู้โดยสารตรวจสอบข้อมูลที่ระบุในตั๋วโดยสาร
ลิฟต์ในฮอดชั้นสี่เนาะแต่บ่บ่แน่ใจว่าเหลือนั่นก็บ่รู้ แบบโอ้โฮใหญ่อลังการคนหลายแฮงเนาะมันสมกับ
เช่น
มันใหญ่หั้นน่ะ
เส้นทาง
ปานนั้นคนยังมีแบบนั่งพื้นนั่งหยังนะคนบักหลายที่แบบมาใช้
เวลารถออก ชานชาลาขึ้นรถ และขอให้ผู้โดยสารมาก่อนเวลาเดินทาง
อ่าบริการจะไป
ทั้งนี้
อ่า
บริษัทขนส่งจำกัดอยู่ระหว่างการพัฒนาสถานีขนส่ง
แต่ละเมืองแต่ละแขวงเนาะแต่ละอำเภอนะแต่ละจังหวัดเนาะก็
ให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางของท่านผู้โดยสารรถเมล์ขสมก
ถือว่าคนไทยนี่หลายสุดเลยหลาย โดยเฮาก็ มาฮอดจุดนี้แล้วก็แบบเห็นก็แบบมันใหญ่พอสมควรเนาะก็
ที่ขสมก ห่างจากสถานีขนส่งหมอชิตสองประมาณ
เอาไปบ่ได้โอ้โฮโอ้โฮเลยพี่น้อง
สี่ร้อยเมตรหรือป้ายรถเมล์ด้านหน้าสถานีขนส่ง
ขนาดแบบสถานีขนส่งโดยสารเนาะ
บขส ได้จัดรถชัตเทิลบัส
ยังมีลิฟต์คิดแต่ส่ำนั้นเนาะ
บริการเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าบี
อันอื่นนี่บ่ให้ว่าเนาะพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ
ที เอสหมอชิตระหว่างเวลาสี่นาฬิกาถึงหกนาฬิกา รถจอดด้านหน้าเสาธงสถานีขนส่งหมอชิตสองครับขอบคุณครับ
ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ